Asahi Superdry เป็นเบียร์ที่มียอดจำหน่ายสูงสุดอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น ด้วยความพิถีพิถันในการปรุงแต่ง รสชาติจึงมีเอกลักษณ์โดดเด่น จนในปัจจุบัน Asahi Superdry กลายเป็นที่ชื่นชอบของนักดื่มเบียร์ในกว่า 80 ประเทศทั่วโลก ขั้นตอนการผลิต ความลับแห่งรสนุ่ม ลื่นคอของ Asahi Superdry 1. เริ่มต้นจากวัตถุดิบคุณภาพ จากการคัดสรรข้าวบาเล่ ดอกฮอปคุณภาพ น้ำแร่บริสุทธิ์ เพื่อการผลิตรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ 2. จากข้าวบาเล่สู่มอลต์คุณภาพ นำข้าวบาเล่มาบ่มเพาะจนเจริญเติบโต แล้วนำมา dry ให้แห้ง จนกลายเป็นมอลต์เพื่อนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไป 3. หลากเทคโนโลยีทันสมัยเพื่อการสกัดมอลต์คุณภาพ นำมอลต์ที่ได้มาผสมกับวัตถุดิบอื่นๆ นำไปบดและผสมกับน้ำเดือด เคี่ยวจนได้ที่ กรองเอามอลต์ไซรัปใส่ดอกฮอปเพื่อให้ได้กลิ่นและรสชาติที่พิเศษ อันเป็นเอกลักษณ์เท่านั้น 4. หมักบ่มด้วยยีสต์สายพันธุ์พิเศษ นำยีสต์สายพันธุ์คัดพิเศษ 318 ซึ่งคัดเลือกจากยีสต์นับพันชนิด นำมาหมักบ่มเป็นเวลา 1 สัปดาห์ เพื่อกัดกร่อนน้ำตาลในข้าวบาเล่ให้หมดไป ทำให้ได้รสชาติที่นุ่ม ลื่นคอ 5. คัดกรองเพื่อเบียร์คุณภาพ คัดกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไป คงเหลือแต่ส่วนประกอบสำคัญ อันเป็นที่มาของน้ำเบียร์สีทองบริสุทธิ์ พร้อมรสชาติที่สมบูรณ์แบบ 6. ชิมด้วยผู้เชี่ยวชาญ หลังการผลิตในทุกๆวัน เราจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตรวจสอบเพื่อความมั่นใจ ก่อนการส่งมอบรสชาติแห่งความสุขให้กับคุณ 7. แยกบรรจุตามแพ็กเกจคุณภาพเพื่อสิ่งแวดล้อม เรายังคำนึงถึงความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยหลากหลายแพ็กเกจคุณภาพของ Asahi Superdry ที่สามารถรีไซเคิลได้ 8. ส่งตรงถึงร้านด้วยความพิถีพิถัน ด้วยการเก็บรักษาเบียร์ด้วยอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 20 องศาเซลเซียส จนถึงขั้นตอนการจัดจำหน่าย และระบบป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้สามารถรักษาความสดและรสชาติของเบียร์เอาไว้ได้จนถึงมือลูกค้า เส้นทางสู่เบียร์ระดับโลก Asahi Superdry ได้เพิ่มความแข็งแกร่งทางการค้า โดยเปิดตลาดเบียร์ระดับพรีเมียม ทั้งในทวีปอเมริกาเหนือ ยุโรป จีน และตลาดในภูมิภาคเอเชีย โดยร่วมมือกับบริษัทในเครือบุญรอด Asahi Superdry ในประเทศไทย ปี 2002 Asahi Superdry ได้ร่วมมือกับบริษัทในเครือบุญรอด ซึ่งมีความพร้อมอย่างยิ่งในการเป็นฐานที่มั่นสำหรับทำการตลาดในภูมิภาคเอเชีย ปี 2012 ได้ทำแคมเปญโฆษณา livearemarkablelife เพื่อส่งเสริมการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและน่าจดจำ ด้วยบุคลิกของแบรนด์ที่มีความเท่ดูดีและมีระดับผ่านสื่อโฆษณาต่างๆ มากมาย ปี 2013 ตอกย้ำด้วยแคมเปญโฆษณา Have a Super Day ที่ส่งเสริมให้ทุกวันเป็นวันพิเศษและมีความหมายสำหรับคุณ โดย Asahi Superdry Online and Activity กระตุ้นยอดขายด้วยกิจกรรมทางการตลาด ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ตลอดทั้งปี เช่น คอนเสิร์ตจากศิลปินยอดนิยม พร้อมทั้งการแจกของพรีเมียมต่างๆ ภายในงาน และกิจกรรมผ่านทางสื่อออนไลน์ ทั้งใน Facebook Asahi Superdry Beer และ Instagram AsahiBeerClub เบียร์อาซาฮีมีจำหน่ายทั้งประเภทขวดและประเภทกระป๋อง อาซาฮีแบบกระป๋อง ขนาดกระป๋องละ 330 มิลลิลิตร อาซาฮีขวดเล็ก ขนาดขวดละ 330 มิลลิลิตร อาซาฮีขวดใหญ่ ขนาดขวดละ 640 มิลลิลิตร เบียร์สดอาซาฮีด้วยพรายฟองเบียร์ที่นุ่มละเอียด เหมาะสำหรับร้านอาหาร สถานบันเทิง หรืองานอีเวนต์ต่างๆ มีจำหน่าย 2 ขนาด อาซาฮีดราฟเบียร์สดถังใหญ่ขนาด 30 ลิตร อาซาฮีดราฟเบียร์สดถังเล็กขนาด 15 ลิตร เครื่องจ่ายเบียร์สำหรับบริการร้านค้า 1. แบบเคาน์เตอร์ท็อปเหมาะสำหรับร้านอาหารขนาดเล็กถึงกลาง จ่ายเบียร์ได้ 60 แก้วต่อชั่วโมง เน้นเสิร์ฟขายเป็นแก้ว 2. แบบเคาน์เตอร์ที่ 100 เป็นเครื่องชนิดแบบติดตั้งใต้เคาน์เตอร์บาร์และมีหัวจ่าย freezer ซึ่งดูหรูหราทันสมัยเข้ากับทุกเคาน์เตอร์บาร์ในร้านอาหารหรือโรงแรม 3. แบบ mobile เป็นบูธเบียร์สดที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ โดยจะติดตั้งเครื่องไว้ภายในและมีหัวจ่าย freezer เหมาะกับร้านอาหารขนาดใหญ่ ร้านอาหารแบบ outdoor รวมถึงลานเบียร์หรืออีเวนต์กิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ วิธีรินเบียร์ เมื่อเบียร์สัมผัสกับอากาศอาจทำให้เกิดการออกซิไดซ์และทำให้รสชาติเบียร์เปลี่ยนไป ดังนั้นเพื่อรสชาติที่ดีที่สุดของเบียร์อาซาฮี superdry ควรรินเบียร์ด้วยวิธีดังนี้ วิธีรินจากกระป๋องหรือขวด รินเบียร์ลงในแก้วให้ได้ฟองประมาณ1 ใน 3ของแก้ว เอียงแก้วแล้วค่อยๆเทให้เบียร์ไหลไปใต้ฟอง ค่อยๆเอียงแก้วกลับมาในตำแหน่งเดิม ปริมาณฟองเบียร์ที่เหมาะสมคือประมาณ 20-30% ของแก้ว วิธีรินเบียร์สด 1. จ่อแก้วให้ชิดก๊อก เอียงแก้ว 45 องศา จ่อให้แก้วด้านในติดก๊อก 2. เปิดก๊อก ขยับก้านก๊อกให้เปิดเต็มที่ รินเบียร์เบาๆ โดยไม่ให้เกิดฟอง และให้เบียร์ไหลไปตามด้านในของแก้ว 3. ตั้งแก้วขึ้น เมื่อรินเบียร์ได้ประมาณครึ่งแก้ว จึงค่อยๆ ตั้งแก้วขึ้น 4. ปิดก๊อก เมื่อรินเบียร์ได้ระดับ 70-80%ให้ปิดก๊อกครั้งหนึ่งก่อน 5. เสริมฟองเบียร์ กดก้านก๊อกไปด้านหลังเพื่อเสริมฟองเบียร์ 6. ตรวจสอบความเรียบร้อย ตรวจสอบก่อนว่าอัตราฟองเบียร์เหมาะสมหรือไม่ โดยใช้ตำแหน่งตรงโลโก้อาซาฮีเป็นจุดแบ่งเบียร์กับฟอง อัตราส่วนของฟองเบียร์ที่เหมาะสมที่สุดอยู่ที่ประมาณ 20-30% Glass and Cleaning แก้วเบียร์อาซาฮีมีหลากหลายขนาด เหมาะกับทุกร้านและทุกความต้องการของนักดื่มเบียร์ทุกคน เพื่อกลิ่นหอมและรสชาติที่ยอดเยี่ยม ความสะอาดของแก้วเบียร์จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ 1. แยกล้างแก้วจากภาชนะอื่นๆ 2. ล้างด้วยน้ำยาและฟองน้ำจนสะอาด 3. ล้างด้วยน้ำเปล่าจนสะอาด 4. อย่าใช้ผ้าเช็ดแก้ว 5. ตากไว้ให้แห้ง แก้วที่สะอาดจะไม่มีอะไรเกาะอยู่ที่ผิวแก้ว แก้วที่ไม่สะอาดจะมีฟองอากาศเกาะอยู่รอบแก้ว เนื่องมาจากคราบน้ำยา